ต้มไข่ แล้วกินกับน้ำพริกกะปิจ้ะ ใส่เปลือกบักนาวนำ เปลือกบักนาวนี่สิซ่อยให้เวลาปอกไข่แล้วไข่บ่ติดเปลือกจ้ะ ต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ นึ่งผักค่ะ บ่ได้ต้ม นึ่งเอา มีผักกาด มีหลายผักค่ะ ผักรวม ผักรวม ผักปัง ผักกาด บักเขือ ถั่ว บักน้ำ กินกับน้ำพริกกะปิจ้า กะปิตำเอง ตำเอง เสาร์อาทิตย์จะเฮ็ดกับข้าวเองค่ะ จะได้กิน อยากกินผักหยัง เฮากะซื้อมาค่ะ ซื้อมา มาต้ม มาลวก มานึ่ง แล้วแต่ค่ะ อยากกินหยังเฮ็ดกินค่ะ เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นี่เฮ็ดงานเลือกบ่ได้ค่ะ กินตามที่แม่ค้าเขาทำ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ค่ะ ใช้ชีวิตแบบอย่าเรื่องเยอะ อย่ามีข้อแม้หลาย สถานการณ์ปัจจุบันนี่ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ค่ะ ผักสดก็มีค่ะ ยอดกระถิน หน่วยกระถินน่ะ ผักเกษตรบ้านเฮาหั่นล่ะ เอายอดมา หน่วยอ่อนๆ จ้ะ มื้อนี้มีข้าวสวย กำลังหุงอยู่จ้ะ รอแป๊บหนึ่ง มื้อเช้า มื้อเช้าจ้ะ ต้องปูสาดพี่น้อง ใส่บ่พอ ต้องปูสาด มีไข่ต้ม ปลาทูทอด นี่มาเพิ่มค่ะ ข้าวสวยค่ะ หุงใส่ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวเจ้าสารธรรมดาค่ะ ข้าวผสมกันค่ะ ก็คิดว่ากินเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง ก็เลยพยายาม อายุมากขึ้น เวลาเจ็บป่วย ก็อยากกินที่แบบว่าเพื่อสุขภาพบ้างค่ะ ปกติเสาร์อาทิตย์นี่จะกิน 7 โมงครึ่งนี่ก็กินข้าวเช้าแล้วค่ะ เวลาไปเฮ็ดงาน แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เฮ็ดกับข้าวกินเองกะนี่ล่ะ เช้าๆ เฮาเคยกินก็สิหิว ถ้ากินสวยๆ แหน่ก็ โอ้ย เริ่มแบบอาการปวดท้องมาแล้ว เพราะว่าปกติอะ เจ้าของนี่เป็นโรคกระเพาะ แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนเนาะค่ะ กินข้าวก็ต้องพยายามกินให้เป็นเวลาค่ะ